สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เจอกันกับพันธะเคมีนะคะสำหรับ อี พี นี้จะเป็นพันธะไอออนิกนั่นเอง เริ่มต้นเรามารู้จักก่อนว่าพันธะเคมีคืออะไร พันธะเคมีคือแรงยึดเหนี่ยวจ้า คือแรงยึดเหนี่ยวระหว่างใครระหว่างอะตอมค่ะ แล้วก็อะตอมแสดงว่าต้องมีอะตอมที่หนึ่งแล้วก็อะตอมที่สองเนี่ยต้องมีอะตอมที่หนึ่งนะ แล้วอะตอมที่สองนะ แล้วมาสร้างแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอะตอมกันภายในโมเลกุลนั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าแรงยึดเหนี่ยวเนี่ยก็เป็นแรงยึดเหนี่ยวของอะตอมที่ทำให้เกิดโมเลกุลของสารเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ มีทั้งหมดอยู่สามชนิดค่ะ ชนิดแรกคือพันธะโคเวเลนซ์ค่ะ พันธะที่สองคือพันธะไอออนิกค่ะ และพันธะที่สามคือพันธะโลหะ เดี๋ยวคร่าวๆ เดี๋ยวคุณครูจะทำการแยกพันธะโดยคร่าวๆเป็นประเภทของพันธะให้เด็กๆได้นำไปใช้ในการแยกประเภทพันธะเคมีกันค่ะ โดยตัวแรกค่ะ สารประกอบโคเวเลนซ์ค่ะ สารประกอบโคเวเลนซ์เนี่ยจะเกิดจากธาตุที่มีนะ อะตอมของธาตุที่มีค่า อี เอ็น ค่ะ อี เอ็น สูงเลยแหละ แล้วก็ อี เอ็น สูงค่ะ ซึ่ง อี เอ็น สูงทั้งสองตัวเลยนะ อี เอ็น สูงทั้งสองตัวเลย อาจจะเป็นอะตอมชนิดเดียวกันก็ได้ อ่า เป็นชนิดเดียวกัน อาจเป็นชนิดเดียวกันก็ได้ หรือเป็นคนละชนิดก็ได้ ทีเนี้ยถ้าอะตอมของธาตุ ที่มีค่า อี เอ็น สูงๆ เด็กๆจำแนวโน้มบทที่แล้วได้ไหม ค่า อี เอ็น สูงจะอยู่ฝั่งหมู่หกหมู่เจ็ดใช่ปะ ดังนั้นถ้าเป็นพันธะโคเวเลนต์ค่ะ เขาจะเกิดจากอะตอมของธาตุที่มีสมบัติเป็นอะโลหะแล้วก็อะโลหะ แสดงว่าอะตอมที่หนึ่งก็เป็นอะโลหะจ้า อะตอมที่สองก็เป็นอะโลหะนั่นเองอ่าอาจจะเป็นชนิดเดียวกันก็ได้ เช่นออกซิเจนแบบนี้ออกซิเจนห้อยสองแสดงว่าอะตอมของออกซิเจนที่หนึ่งแล้วก็อะตอมของออกซิเจนที่สองกำลังสร้างพันธะโคเวเลนต์เนี่ยตรงเนี้ยเกิดพันธะโคเวเลนต์นะหรือจะเป็นอะตอมของธาตุต่างชนิดกันก็ได้ เช่นยกตัวอย่าง เอช ซี แอล ค่ะ ไฮโดรคลอริกค่ะ ก็แสดงว่าตอนนี้อะตอมของไฮโดรเจนกับอะตอมของคลอรีนกำลังสร้างพันธะเคมีกันอยู่นั่นเอง ซึ่งเป็นพันธะโคเวเลนต์โอเคปะต่อไปค่ะ พันธะที่สองคือพันธะไอออนิก ionic bond ค่ะ ถ้าเป็นพันธะไอออนิกค่ะ เขาจะเกิดจากธาตุที่มีค่า อี เอ็น ต่ำๆค่ะ ตัวแรก อี เอ็น ต่ำค่ะ ตัวที่สอง อี เอ็น สูงค่ะ แสดงว่า เดลต้า อี เอ็น ของเขาเนี่ยหรือผลต่างของความแตกต่างระหว่างค่า อี เอ็น ของทั้งสองอะตอมนั้นจะมีความแตกต่างกันมากอ่าต่างกันมากค่ะซึ่งไอตัวที่มีค่า อี เอ็น ต่ำๆเนี่ยแนวโน้มก็จะเป็นพวกโลหะนั่นเองคุณครูขอย่อด้วยลอลิงค่ะแล้ว อี เอ็น สูงๆเหมือนเดิมค่ะเป็นอะโลหะแสดงว่าถ้าจะเกิดพันธะไอออนิกกันได้ตัวหนึ่งนะอะตอมของธาตุอันนึงต้องเป็นโลหะค่ะอะตอมของธาตุอีกตัวหนึ่งต้องเป็นอะโลหะโอเคปะยกตัวอย่างเช่น เอ็น เอ ซี แอล นี่ เอ็น เอ ซี แอล ค่ะ เอ็น เอ เจ้า เอ็น เอ เนี่ยเป็นโลหะค่ะแล้วเจ้า เอ็น เอ เนี่ยมีค่า อี เอ็น ต่ำๆอ่าต่ำๆค่ะส่วน ซี แอล คลอรีนของเราเป็นอะโลหะค่ะค่า อี เอ็น ของเขาจะสูงๆนั่นเองอ่ะแต่เขาก็ยังมีข้อยกเว้นนะระหว่างพันธะไอออนิกกับพันธะโคเวเลนต์เดี๋ยวเด็กๆได้ลงรายละเอียดเดี๋ยวเด็กๆค่อยไปดูแล้วกันอ่ะและสุดท้ายค่ะ สุดท้ายคือพันธะโลหะไอเจ้าเนี่ยออกข้อสอบน้อยสุดแล้วเดี๋ยวคุณครูจะดอกจันไว้ให้แปดล้านดอกว่าตัวนี้ออกข้อสอบเยอะมากเยอะมากที่สุดอ่ะให้เป็นสองดอกจันค่ะลองลงมาคือพันธะไอออนิกแล้วกันนะส่วนพันธะโลหะออกข้อสอบน้อยมากแต่คุณครูก็จะสอนอยู่นะพันธะโลหะค่ะก็เกิดจากธาตุที่เป็นโลหะค่ะแล้วธาตุที่เป็นโลหะนั่นเองดังนั้นต้องเป็นโลหะกับโลหะค่ะอะตอมของโลหะกับอะตอมของโลหะมาสร้างพันธะเคมีกันดังนั้นค่า อี เอ็น ของเขาก็จะต่ำทั้งคู่เลยนะทีนี้เด็กๆต้องไปดูแต่ละพันธะว่าเขาจะเกิดอะไรขึ้นเริ่มต้นก่อนที่จะไปดูพันธะแต่ละพันธะค่ะให้เด็กๆรู้สัญลักษณ์แบบจุดของลิวอิสแล้วก็กฎออกเตตก่อนทำไมต้องรู้เด็กๆต้องรู้สัญลักษณ์ก่อนนะว่าถ้าแต่ละธาตุเวลาเขียนสัญลักษณ์แบบจุดของลิวอิสเขียนออกมาได้ยังไงง่ายมากค่ะโครงสร้างของลิวอิสแบบจุดที่เราจะเขียนเนี้ยมันจะเป็นโครงสร้างแบบจุดนะจะเป็นการสร้างจุดเพื่อจะแสดงจำนวนวาเลนซ์อิเล็กตรอนที่ล้อมรอบธาตุอยู่ค่ะคำว่าวาเลนซ์อีกรอบหนึ่งวาเลนซ์คืออิเล็กตรอนวงนอกสุดเอาง่ายๆวาเลนซ์เราบอกไปแล้วมันบอกหมู่นั่นเองค่ะดังนั้นอยู่หมู่ไหนเราจะมีเท่านั้นจุดอ่าเช่นลิเธียมจะลูกลิเธียมหนูอยู่หมู่หนึ่งถูกต้องป่ะลิเธียมหนูอยู่หมู่หนึ่งดังนั้นต้องมีวาเลนซ์หนึ่งก็เลยมีจุดหนึ่งจุดอยู่ล้อมรอบลิเธียมแค่นี้เองง่ายมากต่อไปเบเรียมอยู่หมู่สองอ่าหมู่สองก็ต้องมีสองจุดนี่ง่ายหมู่โบรอนหมู่สามหมู่สามก็มีสามจุดนี่ง่ายต่อไปคาร์บอนอยู่หมู่สี่ก็สี่จุดต่อไป หมู่ห้าหมู่หกหมู่เจ็ดแล้วก็หมู่แปดตามลำดับหมู่แปดอย่างนีออนก็ต้องมีแปดเห็นไหมฟลูออรีนก็ต้องมีเจ็ดเพราะเขาอยู่หมู่เจ็ดดังนั้นการเขียนโครงสร้างแบบลิวอิสเราจะเขียนแบบจุดเพื่อที่จะแสดงจุดของจำนวนวาเลนซ์อิเล็กตรอนของอะตอมของธาตุนั้นๆนั่นเองโอเคปะต่อไปค่ะ พอเราเขียนแบบนี้ได้แล้วคือง่ายๆอ่ะถ้าธาตุนั้นมันเป็นกลางทางไฟฟ้าเราเขียนตามหมู่ได้เลยหรือเราเขียนตามไวเลนซ์อิเล็กตรอนได้เลยแต่ค่ะแต่ถ้าสมมุติว่าธาตุนั้นมันไม่เป็นกลางทางไฟฟ้าล่ะมันมีประจุล่ะจะทำยังไงคะไปดูจ้าอย่างข้อที่หนึ่งค่ะคุณครูยกตัวอย่างให้ว่าเขียนสัญลักษณ์แบบจุดลิวอิสของไอออน ซี เอ สอง บวกอ่ะ ซี เอ สอง บวกเด็กๆจ๋ามันมีสองบวกแสดงว่าต้องมีการเสียอิเล็กตรอนไปจ้าเสียไปกี่อิเล็กตรอนสองอิเล็กตรอนนั่นเองธรรมดาแคลเซียมแคลเซียมแคลเซียมหนูคือยี่สิบนะหนูจัดเรียงอิเล็กตรอนเอาแบบหลักเลยสอง แปด แปด สองเห็นปะลงท้ายด้วยสองเข้าอยู่หมู่สองค่ะธรรมดานะแคลเซียมถ้าหนูจะเขียนโครงสร้างลิวอิสแบบจุดนั้นหนูก็จะได้หนึ่งจุดแล้วก็สองจุดแค่นี้จบแล้วค่ะแต่มันไม่ใช่แคลเซียมธรรมดาเนี่ยมันเป็นแคลเซียมสองบวกสองบวกแสดงว่าต้องมีการเสียอิเล็กตรอนไปจ้ะเสียไปสองอิเล็กตรอนดังนั้นจากจากตรงเนี้ยสอง แปด แปด สองดังนั้นเสียไปสองลูกดังนั้นเหลือสอง แปด แปดเห็นไหมเหลือสอง แปด แปดแสดงว่าอิเล็กตรอนวงนอกสุดเปลี่ยนไปแล้วนะเปลี่ยนไปแล้วไม่ใช่สองแล้วเป็นแปดค่ะดังนั้นหนูต้องเขียนแบบนี้แคลเซียมค่ะแปดนะใช่ไหม อิเล็กตรอนวงนอกสุดมีแปดใช่ไหมดังนั้นหนูก็ต้องใส่แปดจุดนะจ๊ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแล้วก็แปดแล้วอย่าลืมต่อไปให้หนูใส่วงเล็บไว้ค่ะใส่วงเล็บแบบนี้แล้วหนูใส่สองบวกเพราะมีการเสียอิเล็กไปสองตัวเสียอิเล็กตรอนไปสองตัวเนี่ยมันจะเป็นการบอกว่าแคลเซียมนะธรรมดาอยู่หมู่สองค่ะแต่เสียอิเล็กตรอนไปสองตัวดังนั้นวงนอกสุดก็เลยต้องเหลือแปดแล้วแล้วมีการเสียอิเล็กตรอนแล้วมีการเสียอิเล็กตรอนไปสองตัวก็เลยกลายเป็นสองบวกนั่นเองโอเคปะเรียบร้อยค่ะต่อไปข้อที่สองค่ะสัญลักษณ์แบบจุดลิวอิสของธาตุสมมุติต่อไปนี้เป็นธาตุหมู่ใดเป็นธาตุหมู่ใดที่จริงมันมีอีกสองจุดแหละตัวเองนี่มีสองจุดตรงนี้คุณครูคุณครูจุดไว้ไม่หมดอ่ามีทั้งหมดกี่จุดเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมีทั้งหมดหกจุดดังนั้นถ้ามีหกจุดเด็กๆก็ตอบไปเลยว่าอยู่หมู่อะไรหมู่หกค่ะเพราะไวเลนซ์เป็นหกไวเลนซ์เป็นหกก็ต้องอยู่หมู่หกนั่นเองต่อไปข้อที่สามค่ะข้อที่สามเขาถามว่าจากข้อที่หนึ่งข้อที่สองนี้นะไวเลนซ์อิเล็กตรอนเป็นไปตามกฎออกเตตหรือไม่เพราะเหตุใด ก่อนอื่นเด็กๆไปเรียนกฎออกเตตก่อนแล้วค่อยกลับมาตอบข้อนี้ดีกว่าค่ะไปเลยไปดูกฎออกเตตค่ะกฎออกเตตคืออะไรออกคำนี้ลูกออกออกตัวเนี้ยออกตัวเนี้ยแปลว่าแปดค่ะแปลว่ากฎที่ครบแปดนั่นเองอ่ะกฎต้องกฎเนี้ยต้องครบแปดอะไรครบแปดครบแปดนั่นคือ valence อิเล็กตรอนต้องครบแปดเหมือนใครเลยเหมือนหมู่แปดจ้า เหมือนหมู่แปดจ้าโดยหมู่แปดเขามีชื่อใช่ปะชื่อเขาคือแก๊สเฉื่อยหรือแก๊สมีสกุลค่ะซึ่งพวกแก๊สเฉื่อยแก๊สมีสกุลได้แก่ฮีเลียมนีออนอาร์กอนคริปตอนเยอะแยะที่เราท่องกันไปนั่นแหละพวกเนี้ยอะตอมของธาตุหรือโมเลกุลของธาตุเขาจะสามารถอยู่เป็นอะตอมเดี่ยวๆได้เลยเนี่ยเขาอยู่เป็นอะตอมเดี่ยวๆได้เลยทำไมอยู่เป็นอะตอมเดี่ยวได้นั่นคือหนึ่งโมเลกุลน่ะจะประกอบไปแค่เพียงหนึ่งอะตอมเท่านั้นดังนั้นหนูเขียน เอช อี ได้เลยหนูเขียน เค อาร์ ได้เลยนะหนูเขียนแค่นี้ได้เลยเพราะอะไรทำไมเขาอยู่อะตอมเดียวๆอยู่อะตอมเดียวได้อะเพราะเขามีความเสถียรมากๆนั่นเองเสถียรมากคือไม่ทำอะไรกับใครแล้วค่ะบางทีไม่สร้างพันธะกับใครด้วยซ้ำจะมีแค่บางตัวที่สามารถสร้างได้อะโดยหมู่แปดลักษณะของเขาเขาต้องมีอิเล็กตรอนวงนอกสุดหรือ valence อิเล็กตรอนต้องเท่ากับแปดเสมอหรือแปดอิเล็กตรอนเสมอนั่นคือมันลงท้ายด้วยแปดนั่นแหละยกเว้นตัวเดียวค่ะฮีเลียมค่ะมีแค่สองอิเล็กตรอนดังนั้นก็จัดเรียงได้สองดังนั้นลงท้ายด้วยสองฮะมีฮีเลียมตัวเดียวนอกนั้น เอ็น อี เห็นไหมสิบจัดได้สองกับแปดอ่ะลงท้ายด้วยแปดค่ะอาร์กอนสิบแปดค่ะสอง แปดแล้วก็แปดเห็นไหมลงท้ายด้วยแปดนะ ดังนั้นการที่ครบตามกฎออกเตตหมายถึงว่าอิเล็กตรอนของธาตุใดๆใน valence อิเล็กตรอนของธาตุใดๆในโลกนี้ถ้าอยากเป็นไปตามกฎออกเตตค่ะเขาต้องทำตัวเองให้ครบแปดครบแปดเหมือนกับแก๊สเฉื่อยหรือแก๊สมีสกุลนั่นเองอ่ะให้ครบเหมือนหมู่แปดโอเคนะอ่ะสรุปอีกรอบนึงค่ะธาตุที่มี valence อิเล็กตรอนไม่ครบแปดถ้ามันไม่ครบแปดแสดงว่าในธรรมชาติมันจะอยู่เป็นอะตอมเดี่ยวไม่ได้นะเขาจะอยู่เป็นอะตอมเดี่ยวไม่ได้เลยดังนั้นมันต้องมีการรวมกันตั้งแต่สองโมเลกุลหรือสองอะตอมขึ้นไปค่ะตั้งแต่สองอะตอมขึ้นไปเพื่อที่จะทำให้ตัวเองรวมกันแล้วมีอัตราส่วนที่ valence อิเล็กตรอนต้องครบแปดนี่คือเหตุผลว่า ทำไมธาตุในโลกนี้ต้องไปสร้างพันธะเคมีกันนั่นคือต้องไปสร้างพันธะเคมีกันเพื่อที่จะทำให้ตัวเองนั้นเสถียรการจะเสถียรได้ต้องเป็นไปตามกฎออกเตตนั่นคือต้องมี valence อิเล็กตรอนครบแปดนั่นเองตามกฎออกเตตแสดงว่าถ้าครบแปดลงท้ายด้วยแปดแสดงว่าอะตอมของธาตุนั้นมีความเสถียรหรือครบตามกฎออกเตตนั่นเองอ่ะทีนี้เด็กๆไปดูตัวอย่างคุณครูให้ดูหน่อยว่าอะตอมของธาตุตั้งแต่สองชนิดมารวมกันแล้วตัวเองครบแปดนั้นมีความเสถียรเป็นอย่างไรเช่น เอช ทู โอ ตอนนี้ O เป็นอะตอมกลางจ้ะลูก O เป็นอะตอมกลาง ไฮโดรเจนเป็นอะตอมคู่สร้างพันธะอ่าเดี๋ยวเด็กๆจะได้เรียนหรอก อุ้ยมันเป็นอะตอมกลางได้ยังไง เป็นอะตอมคู่สร้างพันธะได้อย่างไร แต่ตอนนี้ให้ดูก่อนว่ามันครบแปดอย่างไร โอเค ธรรมดาแล้ว ธรรมดาแล้วเจ้าออกซิเจน ออกซิเจนอยู่หมู่ หก ดังนั้นเขาต้องมี valence อิเล็กตรอนเท่ากับ หก อ่ะ หนึ่ง สอง อ่ะ สาม สี่ อ้าว ห้า แล้วก็ หก นี่คือสีแดง สีแดงคือของออกซิเจนค่ะ จากนั้นออกซิเจนไปสร้างพันธะกับไฮโดรเจน สอง ตัวค่ะ ดังนั้นไฮโดรเจน ไฮโดรเจนมีไฮโดรเจนมีอิเล็กตรอนแค่หนึ่งตัว ดังนั้น valence อิเล็กตรอนก็ต้องมีแค่หนึ่งตัวค่ะ คุณครูให้เป็นสีน้ำเงินนะ นี่ นี่ เขามาสร้างพันธะเคมีกัน นี่คือการสร้างพันธะเคมีกัน ไปดูว่าถ้าออกซิเจนมีการใช้อิเล็กตรอนร่วมกันกับไฮโดรเจน ออกซิเจนจะมีไฮโดรออกซิเจนจะมีอิเล็กตรอนทั้งหมดกี่ตัว เด็กๆก็ไปนับค่ะ หนึ่ง สองอ่ะ สาม สี่ เห็นไหม ห้า หก เจ็ด แปด ครบแปดหรือยัง ครบแปดจ้า อ่า แบบนี้ครบแปดตามกฎออกเตต อ่า ออกเตต โอเค ต่อไปค่ะ ดูไฮโดรเจน ไฮโดรเจนมีอยู่หนึ่ง เอามาอีกหนึ่งเป็นสองค่ะ ไฮโดรเจนเอามาอีกหนึ่งแล้วก็หนึ่งเป็นสอง เอ๊ะ ทำไมไฮโดรเจนไม่ครบแปดคะครู ทำไมอ่ะ ไฮโดรเจนไม่สามารถที่จะครบแปดได้ค่ะ เขามี valence อิเล็กตรอนแค่ตัวเดียว ดังนั้นมีการแชร์อิเล็กตรอนหนึ่งตัว ดังนั้นจะกลายเป็นสองค่ะ แต่ถามว่าสองนี่เขาเสถียรปะ เสถียรนะ เสถียรเหมือนใคร เหมือนเจ้านี่ไง ฮีเลียมนี่ไง ฮีเลียมลงท้ายที่สอง ฮีเลียมก็อยู่หมู่แปด ฮีเลียมก็เสถียร ดังนั้นไฮโดรเจนเรียนแบบฮีเลียมไปแล้วเรียบร้อย โอเคปะ ต่อไปค่ะ คาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนเป็นอะตอมกลางนะ แล้วก็ออกซิเจนเป็นอะตอมคู่สร้างพันธะ เดี๋ยวคุณครูจะจุดให้ สีน้ำเงินคือคาร์บอน คาร์บอนอยู่หมู่สี่จ้า มีสี่ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ค่ะ ต่อไปออกซิเจนอยู่หมู่หกก็ต้องมีหกค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกค่ะ ต่อไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกค่ะ ไปดูแต่ละตัวนะครบแปดไหม ดูคาร์บอนค่ะ คาร์บอนขอยืมด้วยนะ อยู่ด้วยกันใช้ด้วยกันนะอยู่ด้วยกันใช้ด้วยกันเขาจะเรียกว่าเกิดพันธะโคเวเลนต์เดี๋ยวเด็กๆจะได้ลงรายละเอียดหรอกค่ะ แต่ให้เด็กๆรู้ว่าทำไมเขาถึงครบแปดเขาครบแปดได้ยังไงแค่นั้นเอง ต่อไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะคาร์บอนครบแปดค่ะ ทีนี้มาดูออกซิเจน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะครบค่ะค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครบปะครบค่ะ ทุกตัวครบแปดตามกฎออกเตตโอเคนะเด็กๆ โอเคนะคะ ถ้าครบแปดเราจะเรียกเขาว่าเป็นไปตามกฎออกเตตนั่นเอง ดังนั้นเด็กๆก็จะกลับไปตอบคำถามที่แล้วได้แล้วอ่ะ ข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองค่ะ มีวาเลนซ์อิเล็กตรอนเป็นไปตามกฎออกเตตหรือไม่ ดูข้อที่หนึ่งของเรา ลงท้ายด้วยแปดหรือยังเนี่ย ครบแปดหรือยังเนี่ย ครบแปดแล้วค่ะ แสดงว่าข้อที่หนึ่งค่ะ เป็นค่ะ เป็นไปตามกฎออกเตตจ้า ต่อไปค่ะ ข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองของเราเป็นไงอะข้อที่สองของเรามีแค่หกจุดเอง ไม่ครบแปด ดังนั้นข้อที่สองไม่เป็นค่ะ ไม่เป็นไปตามกฎออกเตตนั่นเอง เรียบร้อยแล้ว